Dr. Clinker.
โอเคฮะอยู่กันในเกม Dota 2 Auto Chess นะครับ Tinker 2 ตัวจัดมาเลย แล้วก็ 2 ดาวไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมเอา Maiden มาเร่ง mana ให้นะอ่ะลองดูไอเทมกันหน่อยหยิบเป็นมงกุฎแล้วกันนะครับได้เร่ง mana แล้วก็เผื่อไปทางเดกอนได้แล้วก็มารัวๆฮะ Tinker โอเคฮะเดี๋ยวเราจะเล่น Tinker คู่กับ Maiden แล้วไปทางผสานเวทนะฮะอาจจะไม่ได้ไปทางกลอบบินนะเอาเวทยิงแรงดีกว่าซึ่งก็เตรียม
Ice is nice.
God ไว้ด้วยนะครับมีเป็นมากับ Oracle เปิด God มาลด cooldown นะครับเอา Maiden มาเร่ง mana น่าจะ combo ได้ดีอ่ะตอนนี้ได้เดกอนมาช่วยต้นเกมและไอเทมอีกชิ้นหนึ่งแหวน ring ทำเป็นคาถาผลักได้แต่เดี๋ยวเอาไอเทมแท้งแล้วกันนะครับเราไม่อยากเปลี่ยนเดกอนเป็นอย่างอื่นขึ้นเซตใหม่เลย วันนี้ผมจะไม่เร่งลงเวลนะครับก็จะไป ค่อยๆไป
Behold the scourge of Icewrack.
เพราะว่าเราจะเล่น Tinker ตัว1 บาทนะเร่งเลเวลไปมันก็จะทำให้หาได้ยากขึ้นนะครับ นี่ไงฮะ Tinker มาอีกแล้วครับแอค 2ดาวเดี๋ยวเอาไปใช้ไปก่อนลงตัวต่อไปนะตอนนี้มีแพนด้าฮะแพนด้าเงียบกริบเลยไม่ทำอะไรเลย
Dr. Clinker.
ไม่ลงเลเวลถามว่าสู้ได้ไหมมันก็ได้นะเพราะเรามี2ดาว3ตัวเลยแล้วก็มี Maiden เร่ง mana นะครับเดกอนก็มีแพนด้าก็ช่วยแทงได้ไม่ติดปัญหาอะไรครับ เข้าสู่รอบที่7ฮะมันจะขึ้นเป็นเลเวล4เองนะครับอันนี้ไม่ได้ลงเลเวลเลยก็ลองดูทีมอื่นครับมีคนเล่น Tinker ไหมว่าจะทำ3ดาวนะซึ่งก็มีบ้างแต่เขาก็ไปลงเลเวลกันละอ่ะ เราอาจจะสุ่มต้นเกมครับตัวที่ถูกๆและตัว1บาทโดนแบนหลายตัวก็ throw นะฮะเป็นอะไรที่คุ้มสุดละ ผมชนะยิงยาวมาเลยนะครับชื่อเหลืองเลยตอนนี้อันดับ1เลยขนาดไม่ได้ลงเลเวลนะอ่ะโอเคเลยฮะ relic ที่เราต้องการคือ Unstable Stingray ทำให้เราจะสุ่มตัวถูกๆได้เจอง่ายขึ้นนะครับอย่างเช่นตอนนี้เราเวล4นะมันก็มีโอกาสที่จะเป็น rate ของเลเวล2ครับซึ่งเวล2เนี่ยมันจะเจอแค่ตัว1บาท2บาท3บาทหายากนะฮะก็จะทำให้เราเจอ Tinker 3ดาวได้ง่ายขึ้นฮะอ่ะขายแอคทิ้งไปเดี๋ยวจะเริ่มไปทาง God นะครับแพนด้าผมเงียบกริบเลยหรือไม่ก็เอานี่ก็ได้ครับโอเกอร์เมใจฮะทำ multicast นะครับอ่ะแบนกันก่อนที่จะสุ่ม10บาทครับลงทุนหน่อยตัว1บาทโดนแบน3ตัวเลยนะฮะจะได้เจอตัวที่ต้องการได้ง่ายขึ้นครับอ่ะมาลองสุ่มกันนี่ฮะ1บาท2บาทล้วนเลยนะฮะในร้านค้าได้เป็นมา2ดาวแล้วเราจะสุ่มต้นเกมนะผมไม่เก็บตังค์กันแล้วกันครับไปกันต่อ อันนี้ไม่ติดอันนี้ไม่ติดถ้าติดจะมีเสียงชิวซึ่งจะเป็น rate ของเลเวล2ครับอันนี้เป็น rate เลเวล4นะครับก็เจอตัว3บาทบ้างอ่ะเก็บเงิน30ก็ได้ ลองดูฮะสู้ได้ไหมครับห่างกัน2ตัวเลยเราเลเวล4ฝั่งเขาเลเวล6แล้วก็เปิดมาเป็นผสานกรอบบินขั้น1ครับแต่2ดาวก็มีพอสมควรนะส่วนฝั่งเราไม่มีผสานอะไรเลยฮะนอกจากไอ้แพนด้าที่ไม่ได้ทำอะไรเลยไม่ได้ช่วยอะไรเลยไม่เรียกอะไรเลยครับ
Ice is nice.
Winter Wyvern ครับ เดี๋ยวหยิบมาก็แล้วกันฮะ จะมาช่วยแทงครับ ผมไม่เล่นแล้วแพนด้าแพนด้าแบบไม่ได้ช่วยอะไรให้ชีวิตดีขึ้นเลย สุ่มเองดีกว่าครับลกช่องครับ ตอนนี้ก็เปิดผสาน God ไปขั้นหนึ่งฮะ และ Oracle 2 ดาวฮะ
Enchanted, I'm sure.
1 บาทล้วนเลยครับ แต่ไม่เจอตัวที่ต้องการแล้วก็ Maiden มาฮะ Maiden คู่ God ได้ดี นะผมว่า God มันลด
Ice is nice.
cooldown Maiden มันเร่ง mana ทำให้ skill ออกมาได้ถี่ ไม่ต้องหา item เร่ง mana ครับให้ Maiden สร้างเองอะตอนนี้ได้ Winter ลงไม่ได้ฮะ ตอนนี้เรา 4 ตัวนะ งั้นไปกันต่อฮะ สุ่มกันต่อครับ อ่ะ เรียบร้อยฮะ นี่ครับ1
Behold the Scourge of Iceland.
บาท 2 บาทล้วนเลยนะฮะ ถ้ามาทำงานนะ แล้วเราเลเวล4มันก็จะเป็น rate เวล2ครับ ก็ทำให้เจอได้ง่ายขึ้น อ่ะ อันนี้ไม่ติดตัว 3 บาทมาเต็มเลย โอเค Oracle ฮะ ส่วนในสนามรอบนี้ลงมาตัวเดียวนะ 3 บาททั้งนั้นครับ ต้องสุ่มเองฮะ ถึงจะทำงานและก็เรียบร้อยฮะ Tinker มาอีกตัวหนึ่งขาดอีก 2 ตัว มาอีกแล้วครับ อีกตัวเดียวครับจะ 3 ดาวแล้วฮะ แล้วก็อยากได้มาจังเลยพอมา 3 ดาวก็ได้แท้งอยู่อ่ะเดี๋ยวลองไปลงสนามก่อนสุ่มกันต่อเพื่อเจอ Tinker 3 ดาว แต่ก็เจอเป็น Winter Wyvern ฮะ อันนี้ก็อยากได้ <laughs> อยากได้หลายตัวจังเลย แต่มันต้องเลือกครับ มันต้องเลือกเอาตัวไหนก่อนแล้ว Maiden ฮะ Maiden ก็ได้ฮะ Maiden เจอ 3 ดาวแล้วเหมือนกัน ขายอะไรดีเนี่ย สงสัยน่าจะเป็น Ogre Magi ฮะเอาออกไปก่อน รอบนี้ครับเจอกับ Orc ครับ แล้วก็มีเป็นมนุษย์ครับมาเก็บหนังสือต้นเกมนะ
Ice is nice.
วันนี้ relic เรามีเป็น Second Chance นะครับ มา combo ได้ ส่วน Tinker ผมฮะมี item tank อยู่นะครับ ก็เลยเอาจับยืนแนวหน้าได้ฮะ มีโล่มาบล็อกแล้วก็ Oracle ช่วย heal ตอนนี้ก็ skill ไปเก็บแนวหลังครับ ไม่ติดปัญหาอะไรฮะ เรียบร้อยฮะ3 ดาวครับ Tinker หลังจากนี้เราก็ลงเลเวลก็ได้นะ แต่ผมว่าเดี๋ยวผมใช้ relic ให้คุ้มๆหน่อยหา Maiden อีกสัก 2 ตัวนะ mana ก็จะได้เด้งเร็วขึ้นอีกครับ ไม่ต้องหา item เร่ง mana อ่ะ มา 2 ดาว 2 ตัว
In the service of Selemene.
Some kind of fart.
Maiden ครับขาดอีกตัวเดียวครับ ตังเก็บ ก็แทบจะไม่เหลือแล้ว
Ice is nice.
<laughs> เอ้าไม่มามาเป็นมาครับ มาอีก 2 ตัวจะ 3 ดาวเหมือนกัน Winter Wyvern ฮะใกล้จะ 2 ดาว 2 ตัว รอบนี้ครับเจอกับกอบบินฮะ มีเป็นแพนด้า 2 ตัวเลย 3 ดาว Tinker ของเราเป็นไงฮะ skill ไปไม่แรงเท่าไหร่นะ ไม่ได้ทำประสาน mage เดี๋ยวเปิดประสาน mage อาจจะดีขึ้นนะ แต่ก็ได้ตอนนี้ได้ God มาลด cooldown เน้นยิงถี่เอา 3 ดาวเรียบร้อยฮะ Maiden โอเคเลย
Behold the Scourge of Iceland.
เดี๋ยวไปกันต่อครับ ตอนนี้โลภละหามาอีกสักตัวหนึ่งครับ
In the
ขาดอีก 2 ตัว ใช้ให้คุ้มๆฮะ relic ได้มาทั้งที สวยฮะ ได้ทั้งมาได้ทั้ง Winter Wyvern ฮะ Winter Wyvern ที่ 2 ดาว 2 ตัวนะครับ ขาดอีก 3 ตัวเหมือนกัน เผลอๆผมทำเอาขึ้น 3 ดาวอีก 2 ตัวเลย อ่ะ เดี๋ยวรอบนี้คีปครับจัดตัวกันหน่อย 4 ตัวไหวไหมเนี่ย
Victory is ours.
ได้อยู่ครับ จริง ๆ ลงตัวที่ 5 ได้นะ ผมไม่รู้ว่ามัน up level แล้ว อ่ะ item ฮะ Ultimate Orb แล้วกันนะครับ ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่เลยคาถาอะไรอย่างงี้ไม่มาเลยฮะ Dagon ไม่ได้อัปเกรดเลย ขึ้นเป็นเลเวล5เลยฮะ ตอนนี้ก็คือตัว 4 บาทเริ่มโผล่แล้ว ดูมาเลยนะครับ ดูมาเลยรองเท้าเอาให้ Tinker นี่ดีกว่า มาดีกว่า แล้วก็ได้แทงโก้ฮะแตกไปอีก1ทีมครับ ตอนนี้เหลือ 7 ทีมนะ 7 ทีม น่าจะ AFK ไป 1 ทีม หลุดไปแล้ว 1 ทีม อาจจะเหลือ 6 ทีมฮะอ่ะพักมาครับ พักก็จริงๆ น่าเล่นนะ cooldown สั้นอยู่แล้วไปต่อเป็น 3 ดาวได้ ก็จะสั้นขึ้นอีกฮะ skill ถี่ขึ้นอีกอ่ะเดี๋ยวผมเอาตัวที่ 5 ลงไปแล้วก็ Ogre Magi อันนี้ตัวสำคัญเลย Multicast เรียบร้อยฮะมา 3 ดาว เอ้าหมดเวลาซะก่อน Winter Wyvern อีกตัวนึงครับ ก็จะ 3 ดาวเหมือนกันฮะ อีกขาดอีก 2 ตัว ว่าเดี๋ยวผมไปต่อดีกว่า ใช้คุ้มๆเลยนะครับ ใช้คุ้มๆเลย relic เอาขึ้น 3 ดาว 4 ตัว แต่เลเวลเราจะตามชาวบ้านเขาค่อนข้างเยอะนะฮะ ลองดูกันว่าไหวไม่ไหว พัก มา
What is this? A game of some sort?
แล้วก็ Ogre Magi 2 ดาวครับ พัก 2 ดาว
I pupate?
In the service of Selemene.
ผมจะหา Winter Wyvern อีก 2 ตัว ไม่มามาเป็นพักครับ
What is this? A game of some sort?
จริงๆ ลังเลอยู่ว่าจะทำพักดีไหม เพราะว่าตัวต่อไปเนี่ยเราจะลง Winter Wyvern ครับ แล้วก็พักเนี่ยกว่าจะได้ลงมันนานไง รอบนี้เจอกับ Undead ฮะ เรียบร้อยครับ Oracle ฮะ อันนี้จะ 3 ก็ได้ไม่ 3 ก็ได้ ถ้า 3 ก็ดี อ่ะ Winter Wyvern ครับ ขาดอีกตัวเดียว แล้วก็ ลีน่าฮะ เอามาเปิดผสานมนุษย์
When you play with Lena,
ได้ครับคู่กับ Maiden เอาคัมภีร์
you tend to get burned.
XP ฟรี ก็เป็นตัวที่น่าปั้นอยู่ฮะ skill ก็ไล่เร็ว cooldown สั้นและแรงด้วยนะครับ รอบนี้เจอกับ Hunter Undead ฮะ Oracle heal แนวหน้าเลยครับ ก็เรียบร้อยเลยฮะ ชนะไป Alchemist มาไม่ไปนะครับ ผมจะไปแค่ Mage กับ God แล้วก็มี Tinker มาเป็นตัว damage ซึ่งดูเหมือนจะไม่เข้าพวกนะ ภาษาอะไรไม่ได้เข้าพวกอะไรเลย แต่มันเล่นได้ฮะสำหรับเกมนี้มันเล่นได้ ไม่จำเป็นต้องไปกอบบินไม่จำเป็นต้องไปทางหุ่นก็ได้ฮะ แล้วก็เรียบร้อยฮะ Winter Wyvern 3 ดาว หลังจากนี้เราก็คงจะยิงยาวครับ เก็บตังค์ลงเลเวลยาวๆนะฮะ รอบนี้เจอกับกอบบินครับ ตัวห่างกันถึง 2 ตัวฮะ ฝั่งเขาเลเวล 7 ฝั่งผมเวล 5 ได้ Oracle ช่วย heal แนวหน้าแล้วฮะ Tinker สุดท้ายนะครับ แนวหน้าที่เป็น damage skill ก่อนตายหน่อยดิ ไม่มาครับ มาเป็น Dagon ฮะ โอเค damage หมดแต่มี Oracle อยู่ Oracle skill heal ตัวเอง ตีธรรมดาชนะได้ฮะ อ่ะโอเคเดี๋ยวเราไปลงเลเวล6แล้วกันนะครับแล้วก็เปิด mage ขั้นหนึ่ง item ฮะ drop มาเป็นผ้าคลุมนะครับไม่ค่อยสวยเท่าไหร่แล้วก็มีเป็น relic ฮะ Stingray ไม่เอาแล้วเดี๋ยวเอาเป็นปลูกผักดีกว่าเราต้องการเงินนะครับไปลงเลเวลตามชาวบ้านเขาฮะเดี๋ยวเคลียร์ช่องก่อนในคลังเราจะเต็มไปด้วยผักครับเคลียร์ได้เยอะก็ได้ผักเยอะนะฮะอ่ะ item Javelin โอ้โหไม่สวยเท่าไหร่เลยไข่เต็มไปหมดเลยครับโดน nerf ไปแล้วอ่ะไม่อยากเล่นแล้วไข่ ใส่ตัว2ดาวไปยังไป3ดาวให้เลยโคตรยากครับกว่าจะขึ้น ตอนนี้ Tinker ผมก็จะมี damage มากขึ้นนะฮะจากผสาน mage ที่เปิดมาขั้นหนึ่งนะมันจะลดต้านเวทของศัตรูทำให้ Tinker ยิงได้แรงมี Maiden ฮะช่วยเร่ง mana แล้วก็ลด cooldown ผสานมันจะเอื้อๆกันทำให้เล่นอะไรก็ได้ครับไม่จำเป็นต้องมานั่งเล่นตามตัวที่มีผสานนั้นๆนะครับดีตรงนี้แหละ รอบนี้ครับเจอกับแมลงฮะแล้วก็จะมีเป็นคอบอลขั้นหนึ่งไม่สิเขาเปิด Wizard ไปแล้วนะครับแมลงก็จะไป full ได้แล้วฮะแมลง full นี่ก็เป็นอะไรที่เก่งอยู่นะแต่ต้องลงตัวซ้ำๆๆกันฮะสแปมแต่แมลงเข้าไปแล้วมาคู่กับโคบอลก็น่าจะปั่นป่วนได้ดีอยู่ครับเนี่ยฮะแมลง full ตายปุ๊บก็จะสุ่มตัวแมลงออกมาเป็น2ดาว3ดาวครับโอ้โหแล้วแต่พื้นฐานของแมลงตัวนั้นนะถ้าแมลงตัวนั้น1ดาวก็เกิดมาใหม่เป็น2ดาวถ้าแมลงตัวนั้น2ดาวก็จะเกิดใหม่เป็น3ดาวนะครับแล้วก็เจอกับนี่ครับ Broodmother 3ดาวฮะโอ้โหเลือดอย่างเยอะแต่ item มันจะไม่นับนะครับตอนนี้ก็เหมือนว่าจะไม่รอดแล้วฮะ Broodmother 3ดาวเอาเรื่องอยู่ item เราก็มีแต่ item tank ๆทั้งนั้นเลยฮะไม่ค่อยมี item damage เลยฮะ Tinker เราแตกไปแล้วด้วยBroodmother แตกไปครับน่าจะหมดระยะเวลานะฮะโอเคชนะไป นี่ครับแมลง4นะฮะ Wizard เปิดมาแล้วทำให้ไปแมลง4ได้ รอบนี้ครับเจอกับกอบบินฮะเลเวล8ห่างกัน2ตัว Snapfire 2ดาวแล้วด้วยครับและ Tinker เขาก็เหมือนจะมี Dagon ที่ขั้นสูงอ่ะขั้น3มั้งเห็นแวบๆขึ้นมาตอนทำกลางจอซึ่งก็แรงอยู่ครับตอนนี้ Tinker ของเราไม่มี heal ฮะเด้งเลือดก็ไม่มีเรียบร้อยฮะ Tinker แตกเหลือแค่ Maiden กับ Winter Wyvern นะฮะ damage ไม่มีกันทั้งคู่เลยครับมีแต่ตีปกติแล้วก็นี่ฮะ Winter Wyvern ครับยื้อชีวิต Maiden ไว้ครับ Maiden ไม่ตายเอ้า Clockwerk ตายแล้วก็ไป heal ตัวเองครับ <laughs> damage ไม่มีฮะมี damage ของ3ดาวแล้วก็ support ทั้งนั้นเลยครับไม่ตายสักทีครับ Maiden อ่ะยังไงผมว่าได้อยู่นะครับถ้า heal ถี่ขนาดนี้ฮะได้ผสาน God มาลด cooldown ครับเรียบร้อยฮะเก็บ Clockwerk ไปเหลือข้างหน้าเลยฮะชนะไปครับ เอาหมดเวลาเหรอนี่ผมชนะก่อนนะเนี่ยมันเหลือ1วินะฮะ อะไรกันเกมโกงผมแล้วชนะต่อเนื่องผมหายเลยครับชื่อขาวเลยฮะอดได้ตังค์ชนะต่อเนื่องเลยครับ โดนเกมโกงแล้วฮะชนะแท้ๆหาว่าเสมอแล้วก็คือปิดชนะต่อเนื่องเราไปนี่ยังดีนะฝั่งเขาไม่ได้ตังค์นะฮะถ้าเขาได้ตังค์จากปิดชนะต่อเนื่องเรานี่คือแบบได้ฟรีไปเลยอ่ะอ่ะรอบนี้ฮะเจอกับ Mage ครับมีมนุษย์6ฮะแล้วก็เรียบร้อยครับชนะไป
Victory is ours.
รอบที่25ฮะ item มาเป็นแหวนมาก่อนเลยโอ้โหไม่มี item damage เลยจริงๆนะครับไหนๆจะยืนก็ยืนด้วยรองเท้าแล้วกันเราได้รองเท้ามาคู่หนึ่งนะฮะเดี๋ยวทำเป็นรองเท้าเขียวก็ได้มาเด้งเลือดเน้นๆยื้อครับให้ตัวแนวหน้าของเราได้ยืนแล้วก็ Tinker ได้ตีฟรีมีเร่ง mana จาก Maiden ก็น่าจะพอได้ครับเน้นรัวเอาแต่ข้างหน้าต้องยืนให้ไหว
Thanks.
ส่วน item อื่นๆเนี่ยมันจะอยู่ที่ Winter Wyvern ครับผมโอนไปให้เมื่อกี้เห็นยืนได้นานเดี๋ยวถอดมาแล้วก็รวมไปให้มาดีกว่ามามี skill ที่บอกว่าลด damage ที่โดนได้อยู่ครับเวลาตัวเอง skill แต่ skill ของมาเนี่ยมันค่อนข้างช้านะฮะเลยต้องทำ item ยืนให้ก่อนอ่ะโอเคเป็น Vanguard แล้วก็รองเท้า ก็ให้มายืนให้ได้นะครับ Tinker จะได้ตีฟรีรอบนี้เจอกับอย่างละขั้นฮะมี Mage ขั้นหนึ่งมีมังกรขั้นหนึ่งแล้วก็2ดาวแล้วฮะ Dragon Knight ลองดูครับมายืนไหวไหมฮะโอ้โหเขามีเป็นไปด้วยครับกันเวทเรือก็มา stun ครับแต่ยังเลือดลดไม่เท่าไหร่นะพอไหวอยู่ครับเอาล่ะผมว่าน่าจะพอได้อยู่ครับสำหรับมาเน้นๆยืนแนวหน้าครับให้ Tinker เป็น damage ฮะ Tinker จะตายได้ Winter Wyvern ช่วย heal ฮะชนะไปครับ รอบนี้ครับเจอกับ Hunter ฮะ Hunter Undead มี Orc ขั้นหนึ่งเจอกายภาพพอสู้ได้อยู่ฮะ item มีเป็น Vanguard มายืนไหวอยู่ฮะ skill Oracle ก็มา heal ให้ด้วยฮะอ่ะเรียบร้อยชนะไป ผมเหลือแต่ลงเลเวลอะทำ God ขั้น2ไม่ก็ Mage ขั้น2แต่คิดว่าจะไป God ขั้น2โดยใช้ Wizard นะครับมันก็จะไป Mage ขั้น2ได้ง่ายขึ้นฮะรอบนี้ครับเจอกับ Mage 6ครับยืนไม่ได้เลยฮะตัวอื่นมีแค่มาครับที่มีผ้าคลุมสักนิดหนึ่งต้านเวทได้หน่อยแล้วเหลือเป็นตัวสุดท้ายครับมาโอ้โหไม่น่ารอดแล้วมั้งเด้งเลือดไม่ทันถ้าลีน่า skill มาอีกทีนี้เรียบร้อยเลยนะครับอ่ะดันไปเฮ้ยยังไงเอ้า ชนะ รอบนี้ครับเจอกับ4แมลงฮะได้ลูบิกมาละเตรียมตัวจะไป God ขั้น2ฮะลด cooldown เข้าไปอีกแล้วฝั่งเขามี Black King Bar แล้วนะฮะ Sand King โดดมาล้วงครับ Tinker ยังยืนได้อยู่ครับยิง skill ได้อยู่และ skill Multicast มาที่ Tinker ฮะ skill โรโรเหมือนกันเก็บกวาดไปได้พอสมควรฮะเดกอนช่วยยิงนิดหน่อยแนวหน้ายังยืนไหวชนะไปในรอบนี้ฮะ นี่จริงๆผมต้องชนะต่อเนื่องยาวเลยนะผมต้องชื่อแดงแล้วอ่ะผมโดนเกมโกงอ่ะโคตรเซ็ง ส่วนไอเทมฮะออกมาแต่ไอเทมยืนจริงๆนะครับไอเทม damage เราแบบมีน้อยมากเลยแต่ไอเทมยืนเนี่ยอ่ะนี่ฮะ Giant Ring เลยนะครับเอาเรื่องอยู่ Relic ครับรอบที่30เอาผมลืมขายผักเลยต้องขายผักก่อนนะผักตอนนี้ก็คือได้มา 6-8 นะครับเฉลี่ยแล้วประมาณนี้ได้เงินมาเยอะอยู่ arena มา Oracle มาจะปลูกผักต่อก็ยังไงอยู่ตอนนี้3ทีมสุดท้ายนะครับปลูกผักไปไม่น่าจะทันละเอาพลิกเกมหน่อยก็น่าจะ IO อะทำตัว2ดาวมี god ที่น่าสนใจอยู่ก็สุดนะครับ
When you play with Lena,
อ่ะ IO มาครับว่าจะสุ่มหา wizard ครับเปิดไปให้ขั้น2แล้วจะเป็น god ขั้น2แต่เดี๋ยวไปลงเลเวลก่อนแล้วกันครับส่วนไอเทมก็เกลือๆฮะไอเทมมีแต่อะไรก็ไม่รู้คาถาอะไรไม่มีเลยไม่เจอครับ god ขั้น2ไปไม่ได้ฮะ3ทีมสุดท้ายครับก็เจอกับทีมกอบบินฮะอันนี้กอบบิน6เลย Timbersaw 3ดาวและเรือก็มาด้วยครับมี stun จากเรือผมใส่ไปนิดหน่อย Tinker เราก็โดนบีโป้โดดมาเต็มเลยครับ Tinker จะแตกแล้วฮะไม่มีฮิวโอ้โหเรียบร้อย ไม่ไหวแล้วครับ damage ไม่พอครับ missile ทีเดียวต้องแบบหนักๆหน่อยแต่อันนี้ missile มา Dagon ขั้นเดียวไอเทมแบบไม่ค่อยดีเท่าไหร่สำหรับ Tinker ดูแล้วน่าจะสู้ยากครับ Tinker เรามาได้แค่นี้แต่ก็ติด top 3ก็โอเคแล้วฮะอย่างน้อย rank ไม่ตกเราลุ้นอีกทีตอน mage 6ครับมันจะแรงขึ้นอีกนิดนึง รอบนี้ครับเจอกับแมลงครับแมลง4ไม่น่าติดปัญหาอะไรนะครับไม่ได้สแปมแมลงมาเท่าไหร่อาจจะผู้เล่นใหม่นะครับยัง unrank อยู่ปกติแมลงต้องใส่แต่แมลงเท่านั้นเลยนะครับมันจะเก่งไม่งั้นทำประสานแมลงมามันไม่ค่อยได้ผลฮะอ่ะไม่ติดปัญหาอะไรครับชนะไป ก็จะเหลือกับทีมกลอบบินแล้วดิผมไม่รู้จะสู้ยังไงเหมือนกันอย่างหนาเลย คือเกาะกอบบินน่ะมันกันกายภาพก็จริงนะแต่3ดาวเขาก็เยอะฮะมันก็เลยทำให้สู้ยากหน่อยตอนนี้ก็ผมทำ wizard แล้วนะครับเปิดเป็น god ขั้น2เหลือแค่เวล10ฮะทำเป็น6 mage เก็บตังค์ยาวๆครับตอนนี้ไม่รู้จะสู้ยังไงนะดูสภาพแล้วมันยากอยู่จะไป6 mage เลยก็ไปยังไม่ได้ อ่ะลองดูครับเนี่ยครับยิงไป Dagon คือไม่เท่าไหร่เลย missile ยิงไปก็ไม่ได้แรงเท่าไหร่ครับโอ้โหและลูกของมีโป้มาเต็มเลยครับใช้เป็นแมนต้าฮะมีร่างแยกออกมาโอ้เรียบร้อยครับแตกแล้ว Tinker damage ไม่พอแนวหน้าก็ยืนไม่ไหวโดน Snapfire ครับเจาะเกราะจาก skill ไอเทม damage ผมแบบน้อยไปหน่อยอะโอ้โห และตอนนี้คือมีโป้ขึ้นมาเป็น 3 ดาวแล้วนะครับ Dagon เขาขั้น4อะโอ้โห ไอเรายังขั้น1อยู่เลย มีแต่ไอเทมยืนครับ มันยืนได้อะแต่ถ้าโดน skill Snapfire เจาะก็เรียบร้อยเลยครับ แพ้ฮะ สู้ไม่ได้ 3 ดาวเขาเยอะครับ แล้วก็ไอเทมเขาค่อนข้างดี
Try to outsmart me and you'll
อ่ะ ลองดูฮะ ไอ้มังกรนี่จะให้อะไร เป็นไง <laughs> โอ้โห คาถาสักอันก็ไม่มี อย่างดีก็เอาเป็น Mekansm ก็ได้ครับ ผมไม่อยากสุ่มใหม่สุ่มใหม่ก็ไม่รู้จะออกมาเป็นไอเทมที่ต้องการหรือเปล่าครับ ตอนนี้ก็คือได้ Mekansm มาช่วยยื้อให้ตัวแนวหน้าหน่อย อาจจะดีขึ้นนิดนึง
Thanks.
ใจลิงหายไปนะครับ แต่คือ Mekansm มันจะช่วย heal แนวหน้าด้วยอะช่วย heal รอบตัวเผื่อจะได้ skill ก่อนตาย <laughs> ตอนนี้ไม่หวังอะไรแล้วฮะไอเทมห่วยๆอย่างนี้ คุณดู Tinker ผมครับ นี่ฮะไอเทมมีแค่นี้ฮะที่มันพอจะเปลี่ยนไปได้คาถาแบบมีอันเดียวทั้งเกม damage ไม่พอครับไปลุ้นอีกทีตอนนู่นอะ mage 6มันจะเป็นยังไงแล้วก็โอ้ฝั่งเขามี Black King Bar มีไอเทมครบ 3 ดาวก็มีฮะ3ดาวน่าจะทำได้ง่ายจาก relic ที่เขาเลือกมาเป็น second chance นะฮะทำให้เวลาหุ่นที่ชนะเนี่ยมันจะได้สุ่มฟรีนะและไอ้สุ่มฟรีเนี่ยมีโอกาสที่จะสุ่มฟรีต่อได้เรื่อยๆนะครับอ่ะไม่ไหว <laughs> แนวหน้ามันก็ยืนได้นานที่อีกนิดเดียวอะแต่ก็ไม่ไหวอยู่ดี แค่นี้ นะฮะลงเลเวลครับไปที่ 10 ได้ยังครับ เรียบร้อยฮะ mage ขั้น 2 ครับได้ damage มาอีกนิดนึงฮะแต่ก็ไม่ชัวร์ว่า Tinker จะไหวเพราะว่า
My beard grows longer.
โดดมาล้วงกันเต็มไปหมดเลย หมูมีโป้มี Trident มีเป็น Dagon เวล2ครับ และถ้าเขาทำโคบอลขั้น 2 นี่คือมีโป้ทุกตัวจะมีไอเทมแบบนี้เลยนะฮะอ่ะมาลองดูกันครับ ตอนนี้ damage เหมือนจะดีขึ้นนิดนึงนะ ผมว่ามันดีขึ้นน่ะ แต่ติด Black King Bar Tinker เราเกือบตายครับได้ Winter Wyvern ช่วย heal มา เกือบตายไม่ตายครับ โอเค โอ้โหเสกไก่อีกครบครันจริงๆ ไม่รู้จะสู้ยังไงแล้วไอเทมก็ดีตัว 3 ดาวก็เยอะ ก็ยอมแพ้เหอะอย่างนี้ แต่ดูดีขึ้นนะครับ Tinker ดูดีขึ้นถ้ามีไอเทมแบบ damage สักหน่อย ตอนนี้ mage ขั้น 2 มันแรงขึ้นเลย เห็นผลชัดอยู่นะครับ แต่ไม่ไหวเพราะว่าไอเทมเขาแบบดูดิเสกไก่รัวๆ Black King Bar ก็มีครับ 3 ดาวก็มีแพ้ทุกทางฮะ เดี๋ยวก็โอเคแล้วครับ ผมเห็น Tinker แบกได้ผมโอเคแล้วแหละอุ้ยซุดมานะครับซุดมาไม่รู้จะเปลี่ยนเกมหรือเปล่าเพราะว่าแค่1ดาวเองขายอะไรดีฮะเอาละเข้าแล้วกัน God Please Please ไม่ใช้ครับเอา God คืนมา
Your God has arrived.
อ่ะตังหมดแล้วครับ ก็เต็มที่ได้แค่นี้นะฮะ ไปลองกระจกกันทางขวาดูเปลี่ยนตำแหน่งไปเรื่อยครับ เอา ซุดไม่ได้ skill ครับ ไม่ได้ตีฮะติด Tinker ครับโอ้โหมีโป้มาก็เรียบร้อยเลย แตกเลยไม่ต้อง skill หนักกว่าตะกี้อีกนะฮะ โอเค CG ผมโอเคแล้วแหละ Tinker มาแบกได้ขนาดนี้โอเคละมันติดแค่ว่าไอเทมมันไม่ค่อยตรงกับ Tinker เท่าไหร่มาแต่ไอเทมแท้งครับแล้วดู3ดาวเขาแบบว่า5ตัวนะครับมีโป้3ดาว1ตัวได้3ดาวมาฟรีอีก1ตัวขนาดยังไม่มี Arc Warden นะถ้ามี Arc Warden นี่คือชนะขาดไปเลยนะครับเพราะว่าตัวมีโป้ทุกตัวจะได้ไอเทมเหมือนกับตัวมีโป้ตัวหลักและหลังๆเขาก็ไม่ได้เล่นกอบบินแล้วนะแต่เราก็ไม่ไหวนะครับอ่ะโอเคไว้เพียงเท่านี้ฮะขอบคุณมากครับที่เข้ามารับชมฮะและขอขอบคุณผู้สนับสนุนตามรายชื่อบนหน้าจอนี้เลยเจอกันใหม่ในคลิปหน้าฮะสวัสดีครับ